ฝนตกหนักมาก ลูกเห็บตกลงมาดูสิคะก้อนใหญ่มากๆเลยค่ะ โอ้ยตกใส่หลังคาแตกแน่เลย ลูกเห็บหมายถึงหยาดน้ำฟ้าที่ตกลงมาในลักษณะเป็นก้อนนะคะ เขาจึงเรียกว่าลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บเป็นก้อนน้ำลักษณะเหมือนน้ำแข็ง นี่ค่ะก้อนใหญ่มากๆเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของน้ำ โดยตกลงมาจากบรรยากาศในรูปร่างของแข็ง โดยจะมีรูปร่างเป็นก้อนน้ำแข็ง รูปร่างไม่แน่นอนค่ะ ลูกเห็บเกิดจากละอองหยาดฝน ซึ่งเย็นอย่างยิ่งยวด ยังคงอยู่ในสภาพของเหลวที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ในเมฆฝนปะทะกับวัตถุแข็งเช่น ผงฝุ่น หรือก้อนลูกเห็บที่ก่อตัวกันอยู่ก่อนแล้ว และแข็งตัวเกาะรอบวัตถุนั้นๆ เป็นก้อนลูกเห็บ ก้อนลูกเห็บนี้อาจลอยตัวก่อเป็นก้อนอยู่เบื้องบนเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะตกลงมานะคะ เนื่องจากลมที่พัดพาอยู่เบื้องบน ดังนั้นลูกเห็บอาจก่อตัวจนเป็นก้อนใหญ่ มีน้ำหนักเกินกว่าที่ลมจะพัดให้ลอยอยู่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องตกลงมาแบบนี้ล่ะค่ะ ดูสิคะ มันตกลงมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเห็บ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ เต็มพื้นสนามหญ้าเลยค่ะ ไม่รู้หลังคาจะเป็นยังไงนะคะเนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ